ครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ย ทุเรียนหมอนทองครับ มาดูครับ บนต้นมีอยู่กี่ต้นครับ ดูครับ มีอยู่กี่ลูกนี่มีอยู่กี่ต้น นี่ครับ ลูกที่เหลืออยู่ประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบลูกครับ ทุเรียนหมอนทอง ใส่ปุ๋ยตั้งดิน ใส่ปุ๋ยตั้งดินเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ฉีดน้ำอยู่ ดูครับผู้ที่ฉีดน้ำ <laughs> ดูครับ ฉีดน้ำทางดิน
กันเลย
แล้วก็ให้อาหารทางใบ ให้ ขั้วเหนียว แล้วก็ยอดอ่อนที่แตกอยู่ก็ ใส่ปุ๋ยเพื่อให้กด ยอดอ่อนให้เขียวเร็วขึ้น นี่ครับ ครับรดน้ำทางดิน ด้วยแล้วก็ ต้นลูกนี้ก็ประมาณ ประมาณ สามกิโลกว่าๆแล้วได้ ยัง อายุอีกประมาณอีกสองเดือนครับ กว่าจะได้ตัด ดูครับ รดน้ำทางดินด้วยนะครับ ทางดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีด เพื่อป้องกันขั้ว เหนียว ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกครับ เดี๋ยวยังไงก็ดูกันอีกครั้งหนึ่ง